ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน จันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับ ครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อหวยออกนะครับ เราก็มาเบิ่งผลงานของลาวรอบที่แล้วก่อนนะครับเนาะ จังค่อยมาเบิ่งผล จะมาตามต่อกับหวยลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางนะครับ ครับของเซียนคนริมทางรอบที่แล้วนะครับ เขา แต่ว่าเขาตัวกันนะครับ ออกชุดตัวกันนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับ ผลหวยลาวออกก็ศูนย์ห้าห้า นะครับ แปดศูนย์สามนะครับ เลขล่างออกห้าแปดนะครับ ส่วนเลขสามตัวก็แปดศูนย์สามนะครับ เลขสองตัวท้ายบนนะครับก็เป็น เอ่อออกศูนย์สามนะครับ ครับรอบนี้ก็มาตามกันต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ ครับของเซียนคนริมทางนะครับ รอบที่แล้วนะครับ เลขวิ่งของเซียนคนริมทางกับเขาเลข เลขวิ่งแปดนะครับ บน แต่ว่ามาออก เขาหลักร้อยบนนะครับ กับหลักหน่วยล่างนะครับ เขาสองเด้งนะครับก็เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดจับคู่นะครับก็ ก็บ่เขานะครับ เพราะว่าเลขออกห้าแปดนะครับ ส่วนล่างนะครับ วิ่งหกกับเจ็ดนะครับ ชุดจับคู่ก็บ่เขาแต่ว่ามาเข้าชุดตัวกันก็คือแปดห้านะครับ เข้าแปดห้าตัวกลับเด้อครับเด้อเลขออกห้าแปดนะครับ เลขล่างออกห้าแปดนะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วก็ ถือว่าตัวเลขนะครับขาบ่ออกตัวเก่าก็มีโอกาส เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ว่ามันเป็นเลขไปออกตัวเก่านะครับ เลขออกตัวเก่าตัวเดิมนะครับ ครับสำหรับรอบนี้ ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ เซียนนาดีก็เขียนไว้แล้วเด้อครับเด้อ เขียนไว้แล้วเพียงแต่ว่า บรรยายนะครับ บรรยายให้มันได้เวลาจักแป๊บหนึ่งนะครับก็จังค่อยสิโชว์ให้พี่ให้น้องเรา เบิ่งลุ้นไปนำกันนะครับ ครับวันจันทร์นะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับ สิงหาคม ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ ครับรอบนี้นะครับวิ่งลูดบน แปดกับเก้านะครับ ครับแปดกับเก้าเพิ่นก็เด่นมาทอกันนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ครับเพราะว่าเซียนนาดีสิ เข้าไป หาแม่นะครับเด้ออยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็เลย สิสรุปตัวเลขแบบ ด่วนๆให้พี่ให้น้องเฮาเลยนะครับเด้อบ่ได้เขียน บ่ได้เขียนลีลาหยังหลายนะครับ ครับชุดจับคู่นะครับก็ ก็มีเจ็ดสามนะครับเจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ แปดสาม แปดสี่นะครับเป็นตัวเด่นสองคู่นะครับแปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่นะครับ ครับเป็นตัวเด่นนะครับเจ็ดห้า เก้าห้าเนี่ยเป็นตัวรองนะครับ ตัวเลขมีแปดคู่นะครับสูตรบนนะครับเซียนคนริมทางนะครับ <coughs> ครับส่วนล่างนะครับ <coughs> ส่วนล่างนะครับ ล่างนี่ วิ่งลูดล่างเจ็ดกับแปดนะครับเด่นเจ็ดกับแปดทอๆกันนะครับ จับคู่นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ ครับก็มีอยู่แปดคู่คือกันนะครับ ส่วนตัวเด่นก็ขีดเส้นใต้สีแดงไว้ให้พี่น้องเฮา ไปตะแคปหน้าจอไปนำกันนะครับเด้อ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนา อ่าเซียนคนริมทางนะครับ ครับเซียนนาดีก็ขออนุญาต ย่างบรรยายให้พี่ให้น้องเฮา สะก่อนนะครับ บรรยายให้พี่ให้น้องเฮา ฟังไปสะก่อนแล้วก็สิวางตัวเลขไว้ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไปนำกันนะครับ มื้อนี้นะครับ บรรยากาศแดด บ่มีฝนดอกพี่น้อง อากาศดีนะครับมื้อนี้ เดินทางไปทางใดมาทางใดก็บ่ชื้นบ่แฉะครับมื้อนี้สะดวกนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขผู้สุขคนเด้อครับเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นมื้อวันหวยออกแล้วก็ให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆไปนำกันกับลาวพัฒนา ครับ ให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ กับเซียนคนริมทางนะครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ ซื้อข้าวเมาครับเดี๋ยวไปฝาก ให้แม่อยู่โรงพยาบาลนะครับก็เตือนเล่าคืออยาก <coughs> ข้าวเมา <laughs> ข้าวเมายามนี่ก็มีนะครับ บ่ได้เรียกยามนะครับ ครับมื้อนี้เซียนนาดีก็สิ ไปสรุปตัวเลขอยู่โรงพยาบาลพุ่นล่ะพี่น้องอยู่ในห้อง อ่า ห้องพิเศษนะครับ มี โอกาสได้สรุปให้พี่ให้น้องเฮานะครับเพราะว่าสรุปอยู่ในห้องพิเศษ คุณยายคุณแม่นะครับเพิ่นนอนอยู่ในห้องพิเศษนะครับ ก็สิไปเปลี่ยนพี่สาวออกมาแล้วก็เซียนนาดีก็สิไปนอนเฝ้าแทน นะครับไปเฝ้าเมียนะครับ ครับก็ขอทวนอีกรอบนะครับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางวิ่งบน วิ่งลูดบนแปดกับเก้านะครับเด่นทอกันนะครับเลขวิ่งของเพิ่น เจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับชุดจับคู่นะครับตัวร่องแปดสามแปดสี่ตัวเด่นนะครับเด้อเก้าสามเก้าสี่กับตัวเด่นนะครับ เจ็ดห้าเก้าห้ากับตัวร่องนะครับมีโอกาสออกได้หมดทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวร่องตัวเด่นนะครับ วิ่งลูดล่างเจ็ดกับแปดนะครับ ตัวเด่นก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับแปดศูนย์ แปดหนึ่งเป็นตัวเด่นแล้วก็เจ็ดสอง แปดสอง หกศูนย์ หกหนึ่งเป็นตัวร่องนะครับก็มีโอกาสออกได้คือกันนะครับ ครับรอบนี้ก็ <coughs> หวังว่าพี่น้องเฮาคือสิโชคมันไปนำกันครับ ครับสำหรับอาจารย์ใดสำนักใดเคยเข้าดีนะครับก็ไปเปรียบไปเทียบเบิ่งนะครับทางช่องนำเสนอก็เป็น แค่แนวทางนะครับเด้อ นะครับ บ่ได้การันตีว่า เลขสิออกตัวใดนะครับบ่ได้ เจาะจงว่าเลขสิออกตัวใดเน้นตัวใด ที่เน้นออกมานี่ก็เป็น ตามสูตรนะครับ วิเคราะห์ออกมาตามสูตร มีโอกาสมาหลายก็เลยเน้นให้พี่ให้น้องเฮานะครับแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเพิ่นนะครับ ครับเซียนนาดีก็สิบ่ได้ไปสรุปโค้งสุดท้ายนำ สามอาจารย์นะครับเพราะว่าที่ขอตัวไป เฝ้า นะครับเฝ้าคนป่วยนะครับเฝ้าแม่นะครับอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ จังค่อยสิสรุป คนเดียวนะครับ วิเคราะห์คนเดียวให้พี่ให้น้องเฮา ชมไปนำกันครับ ก็สิ ไล่สดละพี่น้องก็สิไล่สดตัวเลข ให้พี่ให้น้องเฮา ชมไปนำกันครับ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา โชคมันไปกับลาวพัฒนานะครับ เซียนคนริมทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ